ทุกคนยังจำวันที่ผมพยายามทำกูได้ไหมครับ ผมเลิกทำกูแล้วนะครับ แต่ผมจะไม่เลิกทำพิธีเห็นผี หลังจากที่ผมไปทำธุระกับพี่ชาบเสร็จ ผมก็กลับมาที่สกลนคร พอมาถึงที่บ้าน ผมไม่ยอมเข้าบ้าน ผมแวะไปป่าช้าก่อน
ตอนนี้ ผมอยู่ที่ ป่าช้าหลังบ้าน วิธีที่จะเห็นผีอ่ะมันมีเยอะใช่ไหมแล้วถ้าเราทำพิธีเห็นผีปุ๊บผีมันจะสามารถทำร้ายเราได้เหมือนที่ผมเคยโดนในหลายๆ EP ที่ทุกคนดู
อืม
ซึ่งเขาบอกว่าถ้าไม่อยากให้ผีทำร้ายเราต้องมาอัญเชิญหมาของผู้คุมป่าช้า
สิ่งที่ผมกำลังจะทำคือไปอัญเชิญหมานรก ซึ่งเขาว่ากันว่า ถ้าผู้ใดได้ครอบครองหมานรก ไม่ว่าผีหน้าไหน ก็ไม่สามารถทำอะไรเราได้ ผมถูกพวกผีมันรังแกทั้งในความจริงและความฝัน มันตามไปรังแกผมทุกที่ มันถึงเวลาแล้ว ที่ผมจะได้เอาคืนพวกผีเลว
ต้องเป็นป่าช้าที่มีเฉพาะทางสามแพร่งเท่านั้นแล้วทุกคนดูกล้องเห็นไหม
เห็นครับเห็น
มันมีจริงด้วยวะเขาบอกว่ามันจะเป็นหมาดำเว้ยซึ่งมันเป็นของลัทธิซาตาน
เฮ้ย
เออเขาบอกว่าพิธีไม่ยากเลยทำเสียงหอนเหมือนหมาถ้ามันได้ยินเสียงของเจ้าของมันจริงๆอ่ะมันได้ยินเสียงของเจ้าของมันจริงๆอ่ะ
มันได้ยินเสียงของเจ้าของมันจริงๆอะ
ถ้ามันได้ยินเสียงของเจ้าของมันจริงๆอ่ะมันจะหอนตอบรับกล้าหอนไหม
โอ้โหใครจะกล้าวะพี่
เอาไหม เอาดิ
เอาดิไม่เอาพี่ไม่เอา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 ไม่ทำ
ไปมันจะมีจริงหรอวะ
ไม่รู้ดิพี่ผมก็ไม่เคยเจอ
ไม่มีเหี้ยอะไรวะ
เฮ้ยพี่ เฮ้ย พี่พี่ พี่
แบงค์เหี้ย
พี่รอผมด้วย
เหี้ย เฮ้ย
ในตำราลัทธิซาตานมันบอกว่าถ้าเราหอนแล้วมีเสียงหอนในป่าช้าตอบกลับ เรา คือเจ้าของหมาตัวนั้นแต่สิ่งที่ผมได้ยิน มันไม่ใช่เสียงหอน มันเป็นเสียงหมาเห่าขู่ และผม ก็วิ่งหนียังกับหมาโดนน้ำร้อนลวก หลังจากที่ผมกลับมา สภาพผมก็เป็นอย่างที่เห็น การที่เราไปยุ่งกับวิญญาณหรือพลังงานที่ไม่ดี มันจะทำให้ร่างกายเราอ่อนแอ และดวงเราจะตก ทำให้เราเจ็บป่วยแบบนี้ ในเมื่อพลังผมหมด ผมก็ต้องไปชาร์จพลังที่เต่างอย
โอเคทุกคนตอนนี้ผมกำลังเดินทางไปทางเต่างอยนะแล้ว จี พี เอส นะทุกคนมันบอกให้มาทางเนี้ย แต่ทุกคนมาดูผมจะพามาดูนะ ไอ้แม่งมามันให้เลี้ยวตรงนี้เว้ย แล้วกูจะเลี้ยวไปตรงไหนวะ แม่งชนผนังอย่างเงี้ย ไอ้เอ้ยพากูมามั่ว ผมไม่รู้ว่ามันต้องไปทางไหนนะทุกคนแต่ผมจะต้องออกไปจากตรงนี้เพราะว่า แม่งตันหมดเลย ไอ้บ้า โอ้ ปะ เดินทางกันต่อแบบงงๆเพราะว่าไม่เคยไปนะ จะเจออุปสรรคอะไรบ้างก็ ไปด้วยกันนี่แหละไป
ดอกแรกกูก็เซอร์ไพรส์เลย ผมหลงทาง จี พี เอส แม่งพาผมไปที่กองขยะเว้ย เต่างอยบ้าน
ทุกคนตอนนี้ผมอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ว่ะดู จี พี เอส เนี่ย ไม่ได้มาตรงนี้จริงๆเว้ยแต่ว่าถนนอะ มัน มันเหมือนทางเป็นป่าป่าเต็มไปด้วยป่ามันไม่ใช่ทางเหมือนไปแบบที่ที่เป็นเมืองอ่ะทุกคนกูมาถูกไหมเนี่ยแต่ว่ามันบอกเหลือสิบเอ็ดกิโลนะมันบอกนะโอเคเดินทางไปอีกสิบเอ็ดกิโลมันจะเจอพญาเต่างอยจริงๆไหมไปทุกคนโอ้ยโคตรเสียวเลยว่ะเหมือนอยู่ในป่าเลย เราน่าจะมาถูกนะเพราะว่าเพลงมันถูกอ่ะทุกคนมันเป็นเพลงเต่างอย เต่างอยเราคอยอ้ายพามถูกเรามีภารกิจสำคัญมากกว่านั้นทุกคนคือความเป็นความตายเลยคือ ผมปวดขี้ทุกคนเดี๋ยวผมไปขี้ก่อน อุ้ยเชี่ยห้องน้ำหญิงเชี่ย ทุกคนมันสำคัญมาก อันนี้มีคนเข้า โอเคมีคนขี้อยู่ข้างๆห้องเรา เราต้องขี้แบบเงียบๆนะทุกคนห้ามตดห้ามอะไร โอเคห้ามตดห้ามตด โอเค ตอนนี้เราก็น่าจะถึงเต่างอยนะใช่ไหม ใช่ไหมใช่เต่าไหมเนี่ย เนี่ย เป็นตุงๆเนี่ย
นี่ นี่มันเหมือนยาน ยู เอฟ โอมากกว่า
อ๋อไม่ใช่เต่างอยเหรอเฉย
ไม่ใช่หรอก
ไม่ใช่เต่างอยทุกคนเขาบอกว่าเต่างอยอ่ะเขาไม่ได้ให้ไหว้แบบนี้นะ
พี่จะเล่นมุกอะไรน่ะ ฮะ
เขาให้ไหว้แบบ เต่างอยเต่างอย <laughs> ตอนนี้คือผมได้กลิ่นแบบกลิ่นตุๆอ่ะกลิ่นเหม็นๆอ่ะกลิ่นมันคุ้นๆอ่ะ
กินมันอ่ะ
จริง
ไม่รู้
นี่ไงผมเจอแล้วกลิ่นกลิ่นเต่าอ่ะเต่าเต็มเลย ดูดิ ทุกคนถึงแล้วเต่างอย
อันนี้คือเขา
ผมไม่รู้ว่ามันเกี่ยวกับอะไรนะแต่ว่าเขาให้โยนอ่ะแล้วก็ผมอยากให้ทุกคนดูเต่าอ่ะ โอเคงั้นทำบุญสักทีเถอะทุกคนมันจะได้หมดเคราะห์หมดกรรมสักทีนะหวังว่าการทำบุญครั้งนี้มันจะหมดกรรมนะเท่ากับที่ผมแบบเดินทางดันด้นมาเจ็บตูดมากทุกคนทางมั่วมากไปทำบุญกันไป ยอดนี้เลยใช่ไหมครับ ไม่มีแบงค์ยี่สิบอ่ะ ห้าสิบบาท ต้องใช้กี่อันนะครับ
อันเดียวแบบนี้ละลูก
โอเคครับขอบคุณมากครับ สาธุครับ อ่ะ อ๋อผมวางของไว้ตรงนี้ก่อน โอเคทุกคน
สิ่งที่เกิดขึ้นมาด้วยบุญใหม่จะก่อนเออแล้วเจ้าจะมาอยู่ใหม่เออเวลานี้เจ้าจะได้อันเก่าขาว
สิบสามใช่ป่ะ
ยี่สิบสาม
ยี่สิบสามนะ
โอเคทุกคน ยี่สิบสามนะเรามาอ่านว่ามันแปลว่าอะไรนะ หวังว่ามันจะไม่ซวยเหมือนที่ผ่านๆมานะ ใบที่ยี่สิบสามใครเสี่ยงได้ใบนี้ว่าดีนักลาภนั้นจักเนืองนองเป็นของขวัญเขาบอกว่าเราจะมีลาภกินตลอด
ฮะ
ใช่ไหม
ไม่ใช่พี่หมายถึงโชคลาภ
ไม่ใช่เหรอ อ๋อโชคลาภโอเค ผมหิวข้าวไง ข้อนี้คือผมไม่อยากอ่านเลยอะ
เอาหน้า
จะสมเนื้อสมรักสมศักดิ์คอง
เอาแล้ว
ไม่มีหมองคงสุขทุกเวลา ถามคนเจ็บว่าใครจะหายขาดเฮ้ยถ้าเราไปอวยพรใครเจ็บอะก็จะหายแต่ว่าไอ้เรื่องความรักเมื่อกี้ จะสมเนื้อสมรัก สมศักดิ์ปองมันหมายความว่าอะไรอะเหมือนเจอคนที่สมศักดิ์
อ่าเจอคนที่คู่ควรกับเราเออประมาณนั้นแหละ
อ๋อ น่าจะ
ต้อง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 พาพี่นิวไปแล้วเนี่ย
ปิดแล้วตอนนี้
ปิดนะปิดแล้วเนี่ย
โอเคก็ผมหวังว่าผมจะมีคำว่าเงินล้านเอ่ยจะมาเข้าในกระเป๋าอะมันไม่มีทุกคนผม แอบเสียใจนิดนึงนะแต่ว่าไม่สวยก็ดีละโอเค
แต่ผมว่าตอนนี้พี่ควรที่จะไปหาลาบกินแล้วล่ะครับผมว่า
โอเคใช่ผมต้องไปกินลาบ ทุกคนตอนนี้ ผมเจอของขลังเว้ยของขลังมากเป็นของโบราณ
เดี๋ยวผมถามพี่ก่อนว่ามันขังยังไง
ประหลัดขิก
ไม่ใช่พี่อันนี้มันสาก
อ๋อ เฮ้ยผมรู้จัก คุณเคยดูน้องออยลอยจูบอะ
ไม่
ทุกคน ถ้าใครเคยดูน้องออยลอยจูบอะ ไอ้เหี้ยใช่เลย ไม่เอาดีกว่าไม่ยุ่งผมไม่ยุ่ง อันนี้อะ
เป่าดึงเข้าดึงออก
มันเป็น หลอดชาไข่มุก อ๋อเขาเรียกปีนก
ปีนก
ถ้าซื้อไปแล้วเราจะไม่ได้แฟนเพราะเราจะนก
เขาเล่นให้ดูเขาเล่นให้ดูปีนก
ผมได้ยินอะไรสักอย่าง
ประวิตรประวิตร
เอาอันหนึ่งครับผมจะเลือกตามขนาดปากผม
มาดูว่าผมจะทำให้มันเป็นเพลงแน่
ผมอยากได้เสื้อแต่ผมไม่มีตังค์อ่ะ
ถ้า
มีตัวที่ใส่แล้วแบบเต้นเต่างอยทั้งวันไหมครับ ใส่แล้วแบบเต้นเต่างอยได้ทั้งวันนะครับ
จะเป็นตัวนี้
ตัวนี้เหรอครับ
นิ่มผ้านิ่มผ้าคัตตอนเลย
ก็คือจับไม่ได้เลยเต้นเต่างอยเลย
ไม่ขนาดนั้นพูดถึงมันใส่สบาย
อ อ๋อ ถ้าเราทำงานมาเหนื่อยๆคือเราใส่ปุ๊บเราจะสบายเลยทุกคน
ทำไม
แม่ค้าบอกว่าใส่สบาย
ใช่เหรอพี่
ผ้ามันเย็น
มันมันจะไม่หนักตัวหน่อยเหรอพี่เพราะว่า เต่ามันงอย
ผมขอเลือกลายก่อนนะครับ ตอนนี้คือผมเลือกไม่ได้เพราะว่าผมเริ่มลายตาแล้ว
พี่เนี่ยตัวนี้อะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย บ้า
แล้วก็ได้นะ
ได้ทรงแล้วจะไปตัดทำเอวลอยเหรอ
ได้ไหม
เอวลอยเหรอไปตัดเอว นี่ไงเบอร์ L
แสดงว่าคนมัดคนเดียวกัน
อืมแต่ละคนมันจะมัดบอกคือกัน
อันนี้
เราต้องใส่
บางคนเขาจะมัดเป็นแบบเงื่อนพิรอด บางคนก็แบบ ฮะ
พอเถอะ
อะ แม่ค้าก่อนจะได้เงินนี่โอ้จักเป็นหยังอะเงินกับบริกดมา มันมีเงินอะ
<laughs> ผมแวะไปกดมาแล้วเว้ยผมเตรียมตัวแล้ว
มีตู้เอทีเอ็มป่ะครับ
อยู่ข้างบนนะอยู่หน้าเซเว่น